ช่วงเสริมความรู้กับดรวิทย์
ช่วงนี้เป็นเทศกาลวันแม่ เราทุกคนก็อยากจะให้แม่ดีใจพอใจทำยังไง ถึงจะเรียนหนังสือ แล้วให้แม่พอใจดีใจ มันก็ต้องมีความสมดุลของทั้งสามฝ่าย ฝ่ายแรกคือตัวนักเรียนเอง นักเรียนเองต้องอยากเรียนดี ภาษาอังกฤษเรียกว่ามี urge เมื่อมีความต้องการแล้ว แม่ก็สนับสนุน แล้วก็คิดว่าลูกตัวเรียนดี ส่งเสริมไม่ต้องไปกดดันไอ้การที่แม่ส่งเสริมคิดว่าลูกเรียนดี ลูกก็จะเรียนดีตามที่แม่คิด และอีกข้อหนึ่งสำคัญมากคือส่วนที่สามคือครู ถ้าลองคิดว่าครูคิดว่านักเรียนคนไหนเรียนดี เด็กคนนั้นก็จะเรียนดีตามที่ครูคิด อันนี้เป็นสามส่วนที่มีความสำคัญในการเรียนดี ส่วนกลยุทธ์การเรียนดี นักเรียนต้องไปคิดเอาเองง่ายๆ มันมีอยู่ง่ายๆอยู่ห้าข้อแล้วกัน ข้อหนึ่งต้องเข้าใจครูสอน สองจำได้ สามเอาไปใช้ได้ เอาไปสอนคนได้ สอนเพื่อนได้ อันที่สี่เอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้ และอันที่ห้าก็คิดของใหม่ได้ ส่วนครูที่ดีก็ต้องทำยังไงก็ตามที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้ทั้งห้าส่วนนี้ส่วนที่สามก็เป็นเรื่องของการเรียน เวลาเรียนหนังสือบางทีหนังสือเล่มหนึ่งเราอ่านแล้วไม่เข้าใจ ต้องมีเล่มที่สองเล่มที่สามในวิชาเดียวกัน ที่เราเรียกว่า supplementary reading อันนี้จะทำให้เราสามารถที่จะเข้าใจไอ้ตัวบทเรียนเนี่ยโดยถ่องแท้ ส่วนอันสุดท้ายคิดว่าบางครั้งบางคราวมันมีศัพท์ยาก หรือว่าข้อความอะไรยากๆ ถ้ายากเราท่องเสียก็จำได้ แล้วก็เอาไปสอนได้ อันนี้ก็เป็น sample เล็กๆ ตัวอย่างง่ายๆของการเรียนดี จะทำให้พ่อแม่ดีใจ แล้วก็หลายคนก็ถามอ่ะด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์สำเร็จมาได้อย่างไร ผมบอกที่สำเร็จได้ก็เพราะแม่
ร่วมเสริมพลังปัญญาโดย Asian University